ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เฉินเซี่ยงตั้งใจว่าจะช่วยแก้วิกฤตให้กับโรงเตี๊ยมวังมังกรเพราะหากปัญหาที่เกิดมาจากโรงเตี๊ยมเทียนอวินจริงย่อมหมายความว่าขุมกำลังเบื้องหลังโรงเตี๊ยมวังมังกรมีความเป็นปฏิปักษ์กับพระวิหารไร้วิถี ด้วยเหตุนี้เฉินเซี่ยงจึงคิดว่าหากตนเองมีความสัมพันธ์อันดีกับโรงเตี๊ยมวังมังกรในอนาคตเขาจะมีพรรคพวกอยู่ในพื้นที่นิกายต้ากวน อยู่เมืองแม่นางฝูพวกเจ้าต้องการไปดูศพบริกรหรือไม่ หากพวกเจ้าไม่อยากไปก็รอข้าอยู่ที่นี่ก่อนเฉินเซี่ยงกล่าว เมื่อครู่ก่อนเฒ่าแก่โรงเตี๊ยมกล่าวอย่างจริงจังว่าศพของบริกรมีสภาพสยดสยองเป็นอย่างมากและเป็นที่แน่นอนว่าหญิงสาวอย่างทั้งสองย่อมไม่ต้องการพบเห็นอะไรแบบนั้น เชิญตามสบายข้ากับอยู่เมืองรออยู่ที่นี่จะดีกว่า ฟูหยวนหยวนกล่าวตอบโดยไม่ต้องคิดให้เสียเวลา เฒ่าแก่โรงเตี๊ยมพยักหน้าให้เฉินเซี่ยงครั้นจึงผายมือเชิญให้เขาเดินเข้ามาในข่ายพลังเคลื่อนย้าย เฒ่าแก่โรงเตี๊ยมนำพาเฉินเซี่ยงมายังชั้นใต้ดินก่อนจะเข้าไปยังห้องลับที่มีอากาศเย็นเยือก เมื่อก้าวเข้ามาในห้องลับหินนำแสงจึงมีการเปิดตัวส่องสว่างที่ใจกลางห้องลับมีเตียงหินแช่แข็ง หากมองไปยังเตียงหินก็จะพบเห็นบางอย่างคล้ายกับกองดินเหนียวทว่าแท้จริงมันเป็นร่างกายของมนุษย์ที่ผิดเพี้ยนไปด้วยบางสิ่งอย่าง นายน้อยเฉินนี่คือศพบริกรที่ตกตายเมื่อสามวันก่อน เฒ่าแก่โรงเตี๊ยมกล่าวการที่เขาเปิดเผยเรื่องนี้ให้เฉินเซี่ยงรับรู้ย่อมแสดงให้เห็นว่าเขามีความจริงใจเป็นอย่างมาก เฉินเซี่ยงเดินเข้าไปสังเกตศพอย่างถ้วนทีก่อนหน้านี้เขาคาดเดาว่าบริกรอาจตกตายด้วยสารพิษ แต่หลังจากพิจารณาซากศพก็ยืนยันได้ว่าบริกรไม่ได้ถูกสารพิษเล่นงาน นายน้อยเฉินหากท่านไม่สบายใจกับเรื่องนี้พวกเรายินดีให้ท่านออกจากที่นี่พร้อมกับคืนมุกนภาเต็มจำนวน เฉินเซี่ยงเคยใช้ทักษะจิตทิพย์ตรวจสอบเฒ่าแก่ร่างท้วมมาแล้วและเขาต้องการเป็นมิตรสหายกับคนที่มีความซื่อตรงเช่นนี้ ข้าจะพักที่นี่เฒ่าแก่สบายใจได้ เฉินเซี่ยงกล่าวขณะที่ยังคงสังเกตซากศพบริกรต่อไปก่อนจะใช้สัมผัสศักดิ์สิทธิ์สอดแทรกผ่านชั้นน้ำแข็ง เพื่อทดลองเขย่าศพเบาๆ เฒ่าแก่คนอื่นๆที่ตกตายที่นี่มีสภาพเช่นนี้เหมือนกันหรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถาม เฒ่าแก่พยักหน้าทั้งหมดมีสภาพเช่นเดียวกัน ก่อนหน้านี้พวกเราทุ่มเงินทุนจ้างผู้เชี่ยวชาญระดับสูงมาทำการสืบสวนแต่พวกเขาเหล่านั้นล้วนคว้าน้ำเหลว พวกเขาเหล่านั้นตั้งข้อสันนิษฐานว่าอย่างไรบ้าง เฉินเซี่ยงกล่าวถามปัจจุบันเขาไม่มีเบาะแสแม้แต่น้อย เฒ่าแก่ส่ายหัวช้าๆทุกคนจนปัญญากันหมดการตายนี้เป็นปริศนาลี้ลับอย่างแท้จริงเพราะในที่เกิดเหตุไม่ได้มีร่องรอยใดๆขนาดนั้นเชียว เฉินเซี่ยงขมวดคิ้วอย่างหนักใจแต่แล้วจู่ๆเขาก็ฉุกคิดถึงวิญญาณเงาปีศาจ ครั้นแล้วเขาก็ปลดปล่อยวิญญาณเงาปีศาจพร้อมกับสั่งให้มันตรวจสอบศพบริกร หลังจากวิญญาณเงาปีศาจตรวจสอบอยู่ครู่มันก็ไม่ได้ค้นพบเงื่อนงำใดเช่นกัน จริงสิผู้เชี่ยวชาญหลายคนมั่นใจว่าการตายนี้ไม่ได้เกิดจากสารพิษ เฒ่าแก่กล่าวขึ้น ศพมีสภาพเป็นถุงน้ำกระดูกภายในร่างกายละลายเป็นเมือกกล้ามเนื้อบวมอืดเพราะมีน้ำคลั่งแต่ไม่มีร่องรอยของอำนาจพลังที่ใช้ฉีดน้ำ เฉินเซี่ยงพยักหน้ากล่าว ดูเหมือนจิตวิญญาณของผู้ตายถูกดึงออกไปด้วยวิธีการอันลึกลับอืมมเฉินเซี่ยงพยายามวิเคราะห์สภาพศพเพื่อหาเบาะแสเงื่อนงำสาเหตุการตายสมควรเป็นการถูกกระชากจิตวิญญาณก่อนจะมีการฉีดน้ำเข้าสู่ร่างกาย อืมมส่วนกระดูกที่ละลายเป็นเมือกสมควรเกิดจากการควบคุมปราณพลังของผู้ตายด้วยวิธีการพิเศษเฉินเซี่ยงกล่าว นายน้อยเฉินท่านกำลังหมายความว่าบริกรถูกลอบสังหารอย่างนั้นหรือ หากเป็นการลอบสังหารจริงมือสังหารจะต้องมีทักษะขั้นสูงโดยไม่ทิ้งร่องรอยในที่เกิดเหตุ เฒ่าแก่กล่าวด้วยความประหลาดใจ นี่เป็นเพียงข้อสันนิษฐานของข้าเท่านั้นพวกเรายังไม่สามารถยืนยันอะไรได้เฉินเซี่ยงกล่าวข้ากำลังคิดว่ามือสังหารสมควรลอบเร้นเข้ามาในห้องโถงชั้นที่หนึ่งเพื่อมองหาเป้าหมายก่อนจะลงมือทันทีที่เป้าหมายออกจากห้องโถง หากเป็นไปตามข้อสันนิษฐานของท่านมือสังหารจะต้องมีทักษะสูงมาก แน่นอนว่าการจ้างวานต้องมีราคาสูง แต่แล้วทำไมผู้จ้างวานจึงลงทุนจ้างมือสังหารระดับนี้เพื่อสร้างปัญหาแก่กิจการของพวกเรา เฒ่าแก่ขมวดคิ้ว มีความเป็นไปได้ว่าผู้จ้างวานอาจไม่ได้ต้องการสร้างปัญหาแก่กิจการโดยตรงหากแต่เป็นการสร้างสถานการณ์ไว้ล่วงหน้าและเมื่อถึงเวลาที่ลงมือสังหารเป้าหมายที่แท้จริงก็จะเป็นการเบี่ยงประเด็นการตายของใครคนนั้น แต่หากว่ามีคนตกตายในโรงเตี๊ยมวังมังกรเป็นประจำย่อมไม่มีบุคคลจากภายนอกกล้าเข้าพักที่นี่หรือจะเป็นไปได้ว่าเป้าหมายในการลอบสังหารเป็นบุคคลระดับสูงของพวกเรา เฒ่าแก่หรี่ตาแคบครั้นแล้วเขาก็เบิกตากว้าง ชัดเจนว่าเฒ่าแก่สามารถระบุตัวเป้าหมายในการลอบสังหารได้แล้ว ท่านคิดว่าเป้าหมายการลอบสังหารเป็นใครหรือ เฉินเซี่ยงกล่าวถาม พระบุตรชางหลาน เฒ่าแก่โรงเตี๊ยมกล่าวด้วยสีหน้าจริงจังโรงเตี๊ยมวังมังกรเป็นกิจการของนิกายมังกรชางหลานซึ่งนิกายมังกรชางหลานมีอำนาจปกครองเมืองชางหลาน ว่าแต่พระบุตรชางหลานเป็นใครหรือ เฉินเซี่ยงกล่าวถาม นายน้อยเฉินท่านไม่เคยได้ยินเรื่องพระบุตรชางหลานหรอกหรือ เฒ่าแก่โรงเตี๊ยมถามกลับด้วยความประหลาดใจ แน่นอนว่าไม่ เฉินเซี่ยงส่ายหน้า พระบุตรชางหลานก็คือทายาทแห่งประมุขนิกายมังกรชางหลาน และในอนาคตอันใกล้ประมุขนิกายมังกรชางหลานจะพาพระบุตรชางหลานมาที่นิกายต้ากวนเพื่อติดต่อธุระสำคัญโดยจะเข้าพักในโรงเตี๊ยมวังมังกรเท่าแก่ร่างท้วมกล่าว ท่านคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นหากพระบุตรชางหลานตกตายในนิกายต้ากวน เฉินเซี่ยงกล่าวถาม หากพระบุตรชางหลานตกตายในนิกายต้ากวนนิกายมังกรชางหลานย่อมต้องการคำอธิบายจากนิกายต้ากวนแต่ถ้านิกายต้ากวนไม่สามารถสืบสวนเรื่องนี้ให้กระจ่างคาดว่าสองนิกายต้องกลายเป็นศัตรูกัน เท่าแก่โรงเตี๊ยมกล่าว เฉินเซี่ยงหรี่ตาแคบไม่ว่าสองนิกายจะสู้รบกันหรือไม่แต่การตกตายของพระบุตรชางหลานย่อมเป็นประโยชน์ต่อผู้อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ เท่าแก่โรงเตี๊ยมกัดฟันกล่าวเกี่ยวกับเบื้องหลังการลอบสังหารหากไม่ใช่พระวิหารไร้วิถีก็สมควรเป็นพระวิหารแห่งสวรรค์ ก่อนหน้านี้พวกท่านเคยตั้งประเด็นเกี่ยวกับการลอบสังหารไว้บ้างหรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถาม ก็มีบ้างแต่พวกเราไม่เคยคาดคะเนไปถึงการปลุกปั่นความขัดแย้งระหว่างนิกายมังกรชางหลานและนิกายต้ากวน เท่าแก่พยักหน้ากล่าวหากไม่ได้นายน้อยเฉินพวกเราจะคิดเพียงว่ามันเป็นการสร้างปัญหาแก่กิจการโรงเตี๊ยมเท่านั้น เท่าแก่ร่างท้วมต้องยอมรับในความหลักแหลมของเฉินเซี่ยงเพราะเขาสามารถขุดคุยถึงประเด็นที่ว่ามือสังหารฆ่าคนจำนวนมากเพื่อสร้างสถานการณ์ก่อนที่จะลงมือกับเป้าหมายที่แท้จริง เกี่ยวกับมือสังหารหากว่ามันใช้แผ่นยันลอบเร้นข้าก็มีวิธีการตรวจจับเฉินเซี่ยงกล่าว ข้าคิดว่ามือสังหารอาจไม่ได้แฝงตัวเข้ามาด้วยแผ่นยันลอบเร้นเท่าแก่กล่าวพวกเราติดตั้งอุปกรณ์ตรวจจับจำนวนมากในห้องโถงซึ่งทุกอุปกรณ์ล้วนเป็นระดับสูงและมีราคาแพง แต่ถึงกระนั้นพวกเราก็ไม่เคยตรวจพบความผิดปกติ เฉินเซี่ยงได้ยินก็คิดว่ามันมีความเป็นไปได้เพียงอย่างเดียวและนั่นคือพลังวิญญาณ อุบเร้นด้วยพลังวิญญาณก็เป็นเรื่องยากที่จะค้นพบการเคลื่อนไหวของมัน เฉินเซี่ยงกล่าว นายน้อยเฉินหากท่านสามารถช่วยให้พวกเราค้นพบมือสังหารพวกเราจะตอบแทนท่านให้อย่างงาม เท่าแก่กล่าวแม้เฉินเซี่ยงจะมีหลักฐานพลังระดับต่ำแต่การวิเคราะห์ของเขาก็เป็นสิ่งที่ทำให้เท่าแก่โรงเตี๊ยมยอมรับในความสามารถ ภายในอาณาเขตชั้นเซียนภูตวิญญาณอย่างวิญญาณเงาปีศาจมีอยู่น้อยมาก ขณะที่เฉินเซี่ยงคิดว่าภูตวิญญาณไม่ควรมีความสามารถในการกระชากจิตวิญญาณ ดังนั้นเขาจึงเชื่อว่าการตกตายของบริกรโรงเตี๊ยมจะไม่ใช่ฝีมือภูตวิญญาณอย่างแน่นอน นายน้อยเฉินข้าคิดว่าการกระชากจิตวิญญาณออกจากร่างกายมนุษย์เป็นทักษะที่ล้ำเลิศเกินกว่าตัวตนอย่างข้าจะอย่างถึง วิญญาณเงาปีศาจกล่าวถ้อยคำของมันช่วยยืนยันในสมมุติฐานของเฉินเซี่ยง แน่นอนว่าเฒ่าแก่โรงเตี๊ยมไม่ได้รับรู้การมีอยู่ของวิญญาณเงาปีศาจ เฒ่าแก่ข้าต้องการติดตั้งอุปกรณ์ไว้ที่ห้องโถงชั้นที่หนึ่งเผื่อว่าจะได้ค้นพบความผิดปกติบางอย่างเฉินเซี่ยงกล่าว ไม่มีปัญหาที่สำคัญข้ายินดีช่วยท่านในการติดตั้งเฒ่าแก่พยักหน้า ได้ยินดังนั้นเฉินเซี่ยงจึงยื่นส่งดวงกมลให้กับเฒ่าแก่โรงเตี๊ยมนี่เป็นดวงกมลจากอาณาเขตชั้นเทพดังนั้นเฒ่าแก่จึงรู้สึกว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่มีความพิเศษกว่าที่เคยใช้งาน หลังจากนั้นเฉินเซี่ยงได้บันทึกรายชื่อติดต่อของเฒ่าแก่โรงเตี๊ยมไว้ในตราหยกสื่อสาร นอกจากนี้เขายังสั่งให้วิญญาณเงาปีศาจเฝ้าระวัง ระวังอยู่ในโถงชั้นที่หนึ่งเผื่อว่ามันจะได้ค้นพบความผิดปกติ เฒ่าแก่ท่านจะรายงานเรื่องนี้กับเบื้องบนหรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถาม ข้ายังไม่คิดจะรายงานเพราะยังเป็นเพียงข้อสันนิษฐานที่ไม่มีสิ่งใดยืนยันเฒ่าแก่โรงเตี๊ยมกล่าว ดีแล้ว เฉินเซี่ยงยิ้มพยักหน้าจริงสิหากข้าพักอยู่ในชั้นบนสุดแล้วพระบุตรชางหลานจะพักอยู่ที่ใด แน่นอนว่าเป็นชั้นรองลงมาที่นี่เป็นกิจการของนิกายมังกรชางหลานประมุขนิกายมังกรชางหลานกับพระบุตรชางหลานต่างเข้าใจในการบริการแขกที่เข้าพักเฒ่าแก่กล่าวด้วยรอยยิ้ม ชัดเจนว่านิกายมังกรชางหลานเชี่ยวชาญในการพัฒนาธุรกิจถ้าเช่นนั้นนิกายต้ากวนก็สมควรต้องการศึกษาระบบธุรกิจจากนิกายมังกรชางหลานใช่หรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถาม ถูกต้อง นายน้อยเฉินช่างหลักแหลมจริงๆ เฒ่าแก่ยิ้มพยักหน้า จริงสิปัจจุบันข้าถือเป็นแขกผู้ทรงเกียรติของที่นี่แล้วข้าสามารถไว้วานให้ท่านติดต่อธุรกิจกับนิกายมังกรชางหลานได้หรือไม่ เฉินเซี่ยงถามต่อเขาต้องการรวบรวมสมุนไพรอาณาเขตชั้นเซียนเพื่อทำการพัฒนาสูตรเม็ดยาบ่มเพาะ แน่นอนว่าเฉินเซี่ยงต้องการเร่งการบ่มเพาะพลังให้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นซึ่งสมุนไพรที่เติบโตในอาณาเขตชั้นเซียนสมควรมีพลังงานที่แตกต่างกับสมุนไพรในมหาดินแดนท้าพิภพและอาจสร้างข้อได้เปรียบให้กับเม็ดยาวิญญาณได้มากขึ้น เขาคิดว่าหากสูตรเม็ดยาวิญญาณได้รับการพัฒนาเมื่อกลั่นปรุงด้วยเตาเทพท้าพิภพก็จะยิ่งเพิ่มพูนพลังสรรพคุณให้ทบทวี นอกเหนือจากการบ่มเพาะพลังของตนเองแล้วเฉินเซี่ยงยังคิดจะให้การส่งเสริมวิญญาณเงาปีศาจและอสุรกายหยวนหลงซึ่งทั้งหมดล้วนเสริมสร้างความแข็งแกร่งได้ด้วยเม็ดยาวิญญาณ สำหรับหลักการบ่มเพาะพลังของขอบเขตเซียนจะเป็นเสริมสร้างพลังทางจิตวิญญาณให้มีความแข็งแกร่งมากขึ้น ดังนั้นการพัฒนาสูตรเม็ดยาวิญญาณจะช่วยเร่งการบ่มเพาะพลังได้อย่างรวดเร็ว ทางเรายินดีช่วยติดต่อธุระให้กับแขกผู้ทรงเกียรติอย่างนายน้อยเฉิน เฒ่าแก่โรงเตี๊ยมกล่าวด้วยรอยยิ้ม เอาเป็นว่าข้าจะจดรายการให้กับท่านเฉินเซี่ยงกล่าวข้ามีสิ่งที่ต้องการหลายรายการและเป็นปริมาณมากแน่นอนว่าเฒ่าแก่สามารถต่อรองส่วนแบ่งกับคู่ค้าได้ ต้องขอขอบคุณนายน้อยเฉินสำหรับน้ำใจเฒ่าแก่กล่าวด้วยรอยยิ้ม จริงสิข้ายังต้องการคนคุ้มกันสักสองถึงสามคนคุณสมบัติก็คือจะต้องเป็นผู้หญิงที่มีความแข็งแกร่งสำหรับราคาค่าจ้างข้าไม่เกี่ยง เฉินเซี่ยงกล่าว มีกำหนดอายุวัยหรือไม่ เท่าแก่กล่าวถาม ไม่กำหนดอายุวัยที่ตายตัวแต่จะต้องเป็นหญิงสาวที่งดงาม เฉินเซี่ยงกล่าว แล้วในแง่มุมของความแข็งแกร่งมีข้อกำหนดเช่นไร เท่าแก่ถามต่อ เอาที่ท่านคิดว่าแข็งแกร่งก็แล้วกันเฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้ม นายน้อยเฉินข้าต้องบอกก่อนว่าหญิงสาวที่รับงานอารักขาไม่ได้รับงานประเภท แค่แค่ ฉะนั้นท่านไม่ควรคิดไปไกลกว่าการอารักขาเท่าแก่กล่าวด้วยรอยยิ้มสำหรับความแข็งแกร่งของผู้รับงานอารักขาข้าหาได้เพียงขอบเขตจุนเซียนเท่านั้น ขอบเขตจุนเซียนมีความแข็งแกร่งอยู่ในระดับใดหรือ เฉินเซี่ยงกล่าวถามเขาไม่เข้าใจในเรื่องนี้จริงๆหากเรียงตามลำดับก็จะเป็นขอบเขตเซียนขอบเขตมหาเซียนขอบเขตชื่อเซียนขอบเขตจุนเซียนและขอบเขตหวังเซียน สำหรับบุคคลระดับอาวุโสหรือผู้นำนิกายส่วนใหญ่หากไม่เป็นขอบเขตจุนเซียนก็จะเป็นขอบเขตหวังเซียน เท่าแก่กล่าวปัจจุบันข้าอยู่ในขอบเขตชื่อเซียนระดับต้นเท่านั้น แล้วท่านรู้ไหมว่าฝูอยู่หยาอยู่ในขอบเขตใด เฉินเซี่ยงกล่าวถาม ว่ากันว่านางเป็นขอบเขตมหาเซียนระดับสูงสุดแต่ข้าคิดว่านางก้าวเข้าสู่ขอบเขตชื่อเซียนได้นานแล้ว ส่วนจะเป็นระดับใดนั้นข้าไม่สามารถคาดเดาได้ เท่าแก่โรงเตี๊ยมกล่าวพลางส่ายหัว แล้วนิกายต้ากวนมีผู้เชี่ยวชาญที่อยู่เหนือขอบเขตหวังเซียนหรือไม่ เฉินเซี่ยงถามต่อ บรรพบุรุษนิกายต้ากวนหรืออาวุโสยุคบุกเบิกสมควรเป็นขอบเขตซุนเซียนแต่ว่ากันว่ายายทวดกวนสู้เป็นขอบเขตซุนเซียนที่อยู่เหนือขอบเขตซุนเซียน เท่าแก่กล่าวอย่างไรก็ตามนี่เป็นเพียงคำเล่าลือเท่านั้นและต้องบอกก่อนว่าการทะลวงระดับสู่ขอบเขตซุนเซียนถือเป็นเรื่องยากเย็นแสนเข็ญ ก่อนหน้าราชันวันที่กลายเป็นบ่าวของเฉินเซี่ยงเคยพูดถึงหลักฐานพลังของผู้เชี่ยวชาญในอาณาเขตชั้นเซียนให้เขาฟังแล้วแต่ทว่ามันอธิบายให้เขารู้สึกสับสนจนไม่อยากจดจำเห็นทีว่าจะไม่มีผู้คุ้มกันหญิงในขอบเขตหวังเซียนเฉินเซี่ยงพึมพำลอยๆหากเป็นหญิงชราในขอบเขตหวังเซียนก็พอมีอยู่บ้างแต่แน่นอนว่าไม่มีใครรับงานเป็นผู้คุ้มกันเท่าแก่กล่าวด้วยรอยยิ้ม ท่านคิดว่าทายาทของผู้เชี่ยวชาญหวังเซียนจะมีสถานะเช่นไรในนิกายต้ากวน เฉินเซี่ยงกล่าวถามแม้ฟูยูหยาจะเป็นผู้เชี่ยวชาญชื่อเซียนแต่เขารู้สึกว่านางเย่อหยิ่งเกินไป ผู้เชี่ยวชาญจุนเซียนและหวังเซียนสมควรมีสถานะสูงมาก ฉะนั้นทายาทก็สมควรมีอำนาจและอิทธิพลพอสมควรอย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญจุนเซียนและหวังเซียนมักไม่ค่อยปรากฏตัวเนื่องจากเตรียมการบ่มเพาะพลังและทะลวงระดับ ท่านรู้จักอาวุโสเกอหยวนเฟยหรือไม่ เขาอยู่ในหลักฐานพลังระดับใดหรือ เฉินเซี่ยงถามต่อ ขอบเขตหวังเซียนเขาเป็นผู้อาวุโสที่ดีมากช่างน่าเสียดายจริงๆเฮ่ออเท่าแก่กล่าวนายน้อยเฉินข้าต้องบอกก่อนว่าหญิงสาวในระดับหวังเซียนหายากมาก ฉะนั้นท่านไม่ควรคาดหวังจะดีกว่า ข้าเชื่อว่าท่านมีเส้นสายเป็นวงกว้างอย่างไรแล้วท่านลองถามหาดูก่อนสำหรับผู้คุ้มกันหญิงสาวในขอบเขตหวังเซียนข้ายินดีจ่ายค่าจ้างเท่าไหร่เท่ากัน เฉินเซี่ยงกล่าวปนหัวเราะ ข้าไม่รับปากแต่จะพยายามดูแล้วกัน เท่าแก่กล่าวยิ้มยิ้มแดนหยวนเหนือมีอาณาเขตกว้างใหญ่บางทีอาจจะมีหญิงสาวระดับหวังเซียนรับงานนี้จริงๆก็ได้ใครจะรู้ เกี่ยวกับผู้คุ้มกันหญิงสาวที่แข็งแกร่งเฉินเซี่ยงไม่ได้มีความคิดเกินเลยแต่อย่างใดอันที่จริงเขาต้องการทำความรู้จักกับหญิงสาวที่ทรงพลังเพื่อจะสร้างเส้นสายไว้สำหรับช่วยเหลือหญิงสาวจากดินแดนร้อยบุปผา นอกจากนี้เขายังมีประเด็นขัดแย้งกับฝูยูหยาและหากไม่จำเป็นจริงๆเขาก็ไม่ต้องการให้วิญญาณเงาปีศาจหรืออสุรกายหยวนหลงเคลื่อนไหว หลังจากพูดคุยกับเท่าแก่เสร็จสรรพเฉินเซี่ยงก็กลับขึ้นไปยังชั้นบนสุดของโรงเตี๊ยม ปัจจุบันฝูหยวนหยวนกำลังทานอาหารอารุณอย่างอร็ดอร่อยโดยที่มีบริกรคอยนำอาหารขึ้นมาจัดส่งอยู่เป็นระยะระยะ นายน้อยเฉินท่านยายบอกให้ข้าเก็บผลเซียนมาให้ท่านแต่ดูเหมือนว่าพวกเราจะมีอย่างอื่นที่น่าทานยิ่งกว่า ฝูหยวนหยวนกล่าวด้วยรอยยิ้มพริ้มพราย
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ